งานก็จะแม่นหลาย เฟิร์นงานเธอแล้วบ่
แล้วจ้า
เอ้าเฮ็ดจั่งใดล่ะครูก็สิปล่อยล่ะ
อืมถ้างั้นสั่งให้เราไปยืมโน้ตบุ๊กอยู่แผนกบ่
เออ ไปบ่ล่ะ
เอาจะไปยืมโน้ตบุ๊กเหรอ เออเขาไปยืมมาเมื่อกี้โน้ตบุ๊กเบิกแล้วอะ
เอ้า ไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ล่ะ งานเราก็บ่ทันแล้วอยู่คือสิส่งครูทัน
นั่นสิล่ะ
เขาว่าเรามาแก้ปัญหานี้กันบ่
ปัญหาอะไรเหรอ
เขาว่าพวกเรานี่น่ะ ช่วงนี้ก็งานหลายหลายมีแต่โปรเจกต์ให้เฮ็ด เราเริ่มหันมาออมเงินกันบ่
อืม แล้วเราจะออมจั่งใดล่ะเราเป็นคนหนึ่งที่ออมเงินบ่อยู่แรงแบบมักซื้อเอาไปใช้กินน่ะ
อ๋อ เราไปออมอยู่ธนาคารโรงเรียนบ่ล่ะ จั่งได้ถอนได้ยาก
อืมก็เป็นความคิดที่ดีเดะ
ไปกินข้าวกันปะ เที่ยงละ
โอเค หิวข้าวพอดีเลย
สวัสดีครับคุณลูกค้าเอาอะไรดีครับ
โน้ตบุ๊กมือสองปะคะ
ใช่ครับเอ่อเครื่องฝั่งขวานี่สี่พันตรงกลางจะเป็นห้าแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นห้าพันครับโอเคเลือกดูได้ครับ
โอ้ สวยมากเลยอ่ะจอภาพคุณภาพดีมากไม่เคยเห็นจอภาพแบบนี้มาก่อน
แน่นอนครับของเรามันของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ แล้วเครื่องนี้ค่ะฉันเอาเครื่องนี้แล้วกันค่ะ
แล้วคุณเอาไปด้วยไหมครับ งั้นเหมาหมดสามเครื่อง
โอนจ่ายได้ไหมคะ
ได้ครับ
คนไปค่ะ
โอ
ป๊า
้
ด
โน้ตบุ๊กมือสองอิหยังคืองามคักแท้
แม่นครบเครื่องเลยเนาะ
เนาะสเปกแรงมากอะ
หน้าจอก็ใสกิ้ง
เออ
ฉันภูมิใจอ่ะ
มันคุ้มกับที่เราออมมาเนาะ
เนาะ แม่นต่อไปนี่เราคงสิสะเวิร์นเนาะสะเวิร์นเพิ่นแรงเลย
เนาะ ถ้าครูสั่งงานเราก็สิเฮ็ดแล้ว เราก็บ่ต้องย้านว่าครูสิด่าหรือหักคะแนนเราอีกแล้วอะ
อืม
โอ้
ดีเนาะ
เนาะ
เห็นไหมล่ะคะ การออมนั้นเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเรารู้จักการออมเงิน เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการค่ะยกเว้นเรื่องผู้ชายนะคะ การออมเงินนั้นเพิ่มพูนทักษะในชีวิตของเราได้หลากหลาย เช่น ช่วยบริหาร การเงินได้ดียิ่งขึ้น และช่วยให้เรามีความอดทนไม่ฟุ่มเฟือย ดังนั้นหันมาออมกันเยอะๆนะคะ เพื่อสิ่งที่ดีสำหรับคุณ